สวัสดีตอนเช้าที่เมืองอาซาฮิกาวะ ถนนก็ปกคลุมไปด้วยหิมะ เช้าวันที่ สี่ ที่ฮอกไกโด เดี๋ยวเราก็จะออกจากเมืองอาซาฮิกาวะไปที่ โอตารุ ก่อนที่จะเดินทางเราก็ทานอาหารเช้าของโรงแรมให้เรียบร้อย อาหารของโรงแรมก็จะคล้ายๆโรงแรมอื่นๆในญี่ปุ่น ก็จะไม่ต่างกันมากนัก ในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไป ขี่ snowmobile กัน อันนี้เส้นทางที่ไป หิมะก็ยัง เยอะอยู่ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว สถานที่นี้ก็เป็นที่เดียวกันกับที่เรามาดูทุ่งดอกลาเวนเดอร์ในฤดูร้อน ในตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังสอนวิธีการขับ snowmobile อยู่ สำหรับราคาในการขับ snowmobile ก็จะคิด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เยนต่อสองท่านต่อหนึ่งคัน แต่ถ้าเกิดขับคนเดียวก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยน ราคานี้จะเป็นราคามากับทัวร์ แต่ถ้าเกิดมาเองเขาจะคิด สองหมื่น เยนต่อสองคนต่อหนึ่งคัน แต่ถ้าเกิดขับคนเดียวก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยน เพราะฉะนั้นมากับทัวร์ก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า ในตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปแล้ว แต่ขอบอกว่ากลิ่นน้ำมันเครื่องของ snowmobile แรงมาก ถ้าใครแพ้เนี่ยไม่ควรขับ เราก็จะขับเป็นคันแรกๆตามหัวขบวนไป ขบวนก็จะขับเป็นแถวตอนเรียงเดี่ยวตามกันไปเรื่อยๆ แต่ขับได้ไม่เร็วมากนัก เพราะว่าหัวขบวนเขาจะขับช้า ในวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศแจ่มใส เหมาะสำหรับการขี่สโนว์โมบิล แต่ว่า ท้องฟ้าแจ่มใสก็จะทำให้แดดร้อน เส้นทางที่เราไปก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆกว้างๆ เพราะว่าของเดิมก็จะเป็นแปลงดอกไม้ดอกลาเวนเดอร์ ในตอนนี้ก็ขับมาถึงจุดแวะพักถ่ายรูป เรามาได้ครึ่งทางแล้ว ประเดี๋ยวเราก็จะวนกลับทางเส้นทางเดิม ตอนนี้ก็เลยให้เก็บบรรยากาศโดยรอบของบริเวณที่เป็นหิมะอ่า อันนี้ไอศครีม soft ไอศครีม milk มาลองชิมกัน อ่ะ กินเลย ยืนกินอย่าเดินกิน โอเคป่ะ
อืม
เฮ้ย ระวังหก
อืมอืม
โอเคนะ
อืม
จากเมืองบิเอะเรานั่งรถมาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆ ก็จะมาถึงที่โอตารุ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกลางวันกัน ในตอนนี้ถึงเมืองโอตารุแล้ว เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันที่ร้านนี้กัน จะเป็นอาหารเป็นเซต ทานปลา เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน อันนี้ก็คือเมนูอาหารมื้อกลางวันในวันนี้ของเรา ชุดปลา
ใช่อันนั้นเราเรียก
เขาเรียกว่าปลาฮอกเก
โฮตาเตะ
หอยโฮตาเตะ
นะคะ
อ่ะ ทานข้าวกัน
ข้าวก็เอาตะเกียบเนี่ย
อิทาดาคิมัสหอยเชลล์ตัวใหญ่ไหมเนี่ย พูดถึง ใหญ่เนาะ กำลังร้อนๆเลย คุณประภัยรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
ใช้ได้อยู่ ตอนนี้เราทานข้าวอิ่มแล้ว มื้อกลางวันวันนี้ที่โอตารุ ประเดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสไปที่คลองโอตารุกันต่อ ตอนนี้เราก็มาถึงคลองโอตารุ อุณหภูมิวันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด องศาไม่ติดลบ เดี๋ยวเรามาดูคลองกัน ตอนนี้ก็มาถึงคลองโอตารุแล้ว ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม มาถ่ายคลองโอตารุกัน อ่า คลองโอตารุวันนี้ สำหรับด้านอาคารฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นอาคารที่ขายพวกขนมของกิน จะมีซาลาเปาไส้เนื้อปู แล้วก็มีของทานเยอะอื่นอีกที่น่าสนใจ บนหอคอย บนหอคอยตรงนี้เราสามารถไปบนหอคอยได้ แต่ตอนนี้เพื่อเราไม่มีเวลาละ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถ ด้านข้างล่างก็จะเป็นร้านขายของ ขายขนม บายบาย คลองโอตารุ เอาไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ ตอนนี้เราก็นั่งรถบัสไปบริเวณถนนทาไกมาจิ เดี๋ยวเราก็จะไปลงทางด้านนอก แล้วก็จะเดินลัดไปทางร้านเลอเตา แล้วก็เดินประมาณ สองร้อย เมตร ไปจนถึงพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี ตลอดทั้งสองฝั่งของถนนทาไกมาจิ ก็จะประกอบไปด้วยร้านขายขนมของหวาน กาแฟ ของที่ระลึก และของกินอื่นๆ รวมถึงไอศครีมสายรุ้งที่เราจะไปกินกัน ตอนนี้เราจะมาที่ร้าน LeTAO สาขา original ก่อน ร้านนี้ก็จะเป็นร้านไก่ทอดที่ขึ้นชื่อร้านหนึ่ง Deep Fried Chicken
はい。
Deep Fried Chicken one
はい、ありがとうございます。はい、どうぞ。
โอเคเราก็ต้องไปมา
ありがとうございます。いってらっしゃい。
บ๊ายบาย อ่าลองชิมไก่ทอด ระวังร้อนนะ
กินพะโล้เลยอ่ะ
แล้วเอาค่อยๆกัด รสชาติเป็นไง เหมือนไก่ทอดบ้านเราป่ะ
เหมือนอ่ะ
ฮะ
เหมือน
เหมือนเหรอ โอเค ไป ร้านนี้ก็น่าจะเป็น Original Snoopy ภายในร้านก็จะเป็นของกระจุกกระจิกที่เกี่ยวกับสนูปปี้ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ พวงกุญแจ แก้ว หรืออื่นๆ
อะไรนะซองใส่แว่นตา
ใช่ อันนี้ได้ใช้
เหรอ อันนี้ซื้อปุ๊บแล้วใช้ปั๊บเลยเนาะ
ใช่ได้ใช้เลย
โอเค
ใจ
ซอยนี้เนี่ยจะไปทะลุเนี่ยเดี๋ยวจะไปกินไอติมร้านเนี้ย เห็นป่ะ เรนโบว์แต่ต้องเดินทะลุซอยนี้ไป ตอนนี้มาถึง ร้านร้านขายขนมร้านดังแล้ว
ร้านนี้เหรอคะ
ซูครีม
อ๋อ
ร้านสีส้มฮะร้านสีส้ม
เราควรจะเดินขากลับหรือเดินตอนไหน
คิตาคาโร่ไปดูขนมคิตาคาโร่ ขนมจะอยู่ด้านใน เห็นคนแน่นๆอยู่ด้านในปรากฏว่าขนม ที่เราจะมาซื้อหมด Out of order ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆตรงถนน อะไรวะ จำชื่อถนนไม่ได้ละ ด้านนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี แล้วก็มีนาฬิกาไอน้ำ ส่วนด้านข้างๆก็จะเป็นร้าน Hello Kitty ไปข้ามถนนได้ ป่ะตอนนี้เราจะไปร้านโอโตรุคาเฟ่ Hello Kitty ซึ่งอยู่ข้างๆกับ พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี เดี๋ยวไปดูในร้านกันว่ามีอะไรบ้าง
ปรากฏในร้านคนเยอะมาก
ข้างบนมันเป็นคาเฟ่นะคะ หรือว่า
ภายในร้านก็จะแคบพอสมควร หรือว่าคนเยอะก็ไม่แน่ใจ งั้นเดี๋ยวเราข้ามไปที่พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีกัน สำหรับที่โอตารุ ร้านที่ขาย music box ไม่ได้ว่ามีเพียงแค่ที่พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีอย่างเดียว ก็ยังมีร้านอื่นที่มี music box ในเพลงต่างๆ แต่ของอาจจะน้อยกว่า อย่างเช่น ก็จะมีบันไดขึ้นทางด้านบนชั้นสอง แล้วก็มีถึงชั้นสาม
เดี๋ยวเราจะมาร้านคาเฟ่ร้านหนึ่ง ซึ่งข้างในร้านจะประดับไปด้วยตะเกียง โอ้ คนเข้าแถวเยอะมาก โอ้ ร้านนี้จะเป็นร้านคาเฟ่ คนรอคิวเยอะมาก ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะมากินไอติมเรนโบว์ number one แปดชั้น เจ็ดร้อยแปดสิบ เยน หกชั้น หกร้อยแปดสิบ เยน เดี๋ยวเราจะสั่งตัวที่เป็น Special Mix อ่ะ รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
เขาไม่ได้ให้เลียนะ เขาให้ใช้ช้อน นี่ค่อยใช้ช้อนตัก
ไม่ทันแล้ว
โอเค รสเมลอนน่าจะอร่อยสุด เห็นเขาบอก ขอบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะมากินที่ LeTAO ขอให้ทานที่ร้านที่เป็นสาขาจะสะดวกกว่า เพราะคนก็จะน้อย ถึงโต๊ะจะมีไม่กี่โต๊ะก็ตาม ไปครับ โอตารุ วันนี้เราก็มาเดินดูของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จากโอตารุ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ซับเอ่อ ซัปโปโรกัน
ในคืนสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราก็จะพักที่โรงแรมเดิมที่ซัปโปโร แล้วก็ไปทานอาหารเย็นตอนประมาณสองทุ่ม
สวัสดีวันที่สองที่แยกซูซูกิโนะ ซัปโปโร โอเค เดี๋ยวเราจะไปห้างปาโก้กันคืนนี้ ด้านนี้ก็เป็นโทนุกิคุจิ บล็อกสี่
อันนี้คือล็อกสี่ที่เรามาเมื่อวันก่อนไหม
ใช่
ส่วนนี้ล็อกสามที่เรายังไม่ได้ได้เดิน
ส่วนด้านนี้เป็นล็อกสาม ด้านนี้ก็จะเป็นยูนิโค นิวบาลานซ์ ไพวอตโคลัมเบีย ส่วนด้านตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้างปาโก้ โอ้ ร้านสตาร์บัคคนเยอะแยะเลย อืม ตอนนี้เราก็มาซื้อแก้วสตาร์บัค ที่ฮอกไกโด ใบหนึ่งตกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน ก็ประมาณ น่าจะประมาณ ห้าร้อย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ทาโนกิโคจิ บล็อกที่สาม ก็เดินเข้ามาก็จะมาเจอร้านขายของโคคูมิน แล้วก็ มัตสึโมโตะ คิโยชิ ตอนนี้เรามาเจอร้านเพชช็อป น่ารักจัง <laughs> ดูน้องหมาเล่นกันใหญ่อ้าว ไป อันนี้ เอ บี ซี Mart อีกร้านหนึ่ง เปล่าให้คุณเห็นดูเฉยๆด้านนี้ก็คือซูซูกิโนะ
สำหรับอาหารมื้อเย็นในคืนสุดท้ายที่ฮอกไกโดในวันนี้ ก็จะกินชาบูชาบู ขาปูยักษ์ ที่ร้าน ชาบูจิน เขานัดกันเวลาประมาณสองทุ่ม ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาแล้ว
อาหารน่าทานจัง
เราก็เลยมาเดินแถวถนน Susukino มาดูร้านอาหารต่างๆ ซึ่งก็มีร้านน่าทานอยู่หลายร้าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นพวกปูเป็นหลัก ปูตัวใหญ่ๆ บางร้านก็จะติดโฆษณาเป็นตัวปู ตัวใหญ่ๆไว้หน้าร้าน ในตอนนี้เราก็มาถึงร้านชาบูจินแล้ว ซึ่งอยู่บนตึกนี้ชั้นสาม เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปข้างบนกัน ในตอนนี้อาหารบนโต๊ะเราพร้อมแล้ว ทั้งชุดชาบู มีผัก มีหมู มีเนื้อ แล้วก็ มีขาปูยักษ์
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มทานกันเลย <coughs> อิทาดาคิมัส
ใช้วิธีตัดนะคะ
โอเค ลวกกี่ลวกลวกลวกกี่
<laughs>
ขอ
กี่กี่กี่
ว่าจริงๆเขาต้มมาแล้วไม่ต้องลวกก็ได้ ถ้าถ้าแกะสันนะเขาจะออกมาแบบนี้เป็นชิ้นเหมือนกัน ก็
อ๋อ
อืม
จะประหยัดเวลากว่า
ขออีกรอบได้ไหม ขอโทษที ขอโทษที
<laughs> ได้ค่ะ
ตัดตรงนี้เสร็จ โอเค
นี่นะคะ
พอ เสร็จปุ๊บ
แล้วก็ใช้นิ้วดันข้างล่างไว้ค่ะแล้วก็นิ้วโป้งกดข้างบน
อ่าฮะ ครับ หัก
แล้วก็หัก ใช่ค่ะ
หักปุ๊บ
แล้วก็ค่อยๆดึง
อ๋อเนื้อก็จะดึงออกมา โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ อืม ตรง ตอนนี้ก็สั่งหมูมาอีกหนึ่งจาน ขาปูยังไม่ไปไหนเลย
ขาปูนี่ให้
พอดีไม่ค่อยถูกโลกกับขาปู
กรกับ
ตามสบายเลย
ดวงไปจัดไป
น้องจอนกับน้องดวงจัดไป
สำหรับในมื้อนี้ก็ยังมีเบียร์เสิร์ฟไม่อั้น แล้วก็มีสาเก เหล้าบ๊วย ให้ลองชิมกัน แต่สำหรับเรา เราทานอิ่ม เดี๋ยวเราก็คงต้องรีบกลับแล้วล่ะ เพราะว่าไม่งั้นพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้ากว่าเดิม พรุ่งนี้เราต้องออกจากโรงแรมประมาณ เจ็ดโมงเช้า ไปถึงสนามบินแล้วก็เช็คอินประมาณ เก้าโมง สวัสดีตอนเช้า เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันสุดท้ายที่ฮอกไกโด เดี๋ยวเราจะบินกลับประเทศไทยเราละ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่สนามบิน ต้องรีบไปนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นคนเยอะ สำหรับทริปฮอกไกโดในครั้งนี้เรามากับบริษัททัวร์ หก วัน สี่ คืน เดินทางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
หลังจากที่ผ่านตม.เข้ามาแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กินไอศครีมของหวาน หรือว่าเบียร์ ก็สามารถมาซื้อได้บริเวณนี้ จากโซนด้านนี้ก็จะมีร้านขายขนมอยู่หลายร้านพอสมควร ไป ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องกลับบ้าน
งั้นตอนนี้เราขอจบทริปเที่ยวฮอกไกโด หก วัน สี่ คืนเพียงแค่เท่านี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันกลับ ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวไหน เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูกัน ขอบคุณครับ